แล้วก็เร็วๆนี้เช่นเดียวกันนะคะ อีกหนึ่งละครเวทีสุดยิ่งใหญ่จากเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์คุณผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อวานเขามีการเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ
ครับ
ก่อนที่จะได้ชมละครเวทีกันไปนะคะสำหรับพิศวาส เดอะมิวสิคัลนะคะ คุณบอย ถกลเกียรติวีรวรรณนำทีมผู้เขียนบทละครพิศวาสนั่นก็คือพี่เกดพิมมาดา แล้วก็ทีมนักแสดงอ่ะคุณผู้ชมอีกเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทีมงานอีกกว่า 50 ชีวิต เดินทางไปทำพิธีบวงสรวงใหญ่
ครับ
นะคะ ที่วัดกษัตราธิราช ราชวรวิหารนั่นเองคุณผู้ชม
อยุธยา
ใช่ที่อยุธยานะคะ แล้วก็สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวในบทประพันธ์พิศวาสเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศกันค่ะ
ครับผมวันนี้เราก็มาทำการบวงสรวงละครเวทีพิษวาท The Musical นะครับวันนี้เราก็มา ทำบุญให้กับคุณบัวเจ้าของเรื่องด้วยนะครับแล้วก็ได้ทำสังฆทานให้กับ คุณทมยันตีผู้ประพันธ์ นิยายเรื่องพิษวาทด้วยนะครับ
เดี๋ยวพอจากนี้เราจะไปไหว้พระนเรศวรมหาราชค่ะ ที่ไหว้พระนเรศวรเพราะว่าเราทำเรื่องเกี่ยวกับอยุธยานะคะ ท่านเป็นคนกอบกู้อิสรภาพแล้วทำให้รุ่งเรืองทำให้มีอยุธยาทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเราจะทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับอยุธยาเราก็มาขออนุญาตท่านบอกกล่าวท่าน
ครับแล้วก็รู้สึกว่าดีที่เราได้มาสักการะแล้วก็มาเรียกว่าทำสังโลกขอพรเนาะให้พวกเรา ปลอดภัยกับ production นี้ให้พวกเรามีสุขภาพที่แข็งแรงไม่ต้องเจ็บคอป่วยอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้สำคัญเลย ครับ
เป็นความรู้สึกที่ดีๆ เป็นความรู้สึกบวกทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็เนี่ยพอได้มาไหว้เรารู้สึกแบบว่า สงบ ใช่ค่ะ
ที่นี่วัดหน้าพระเมรุนะคะ เชื่อกันว่าเป็นวัดที่ไม่ได้ถูกพม่าเผาตอนที่เสียกรุง แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีเจดีย์3องค์ ที่เชื่อกันว่าเป็นกุศลเฝ้าทรัพย์จะอยู่ที่นั่น มีวิหารที่มีท้าวเวสสุวรรณเพราะในเรื่องเรามีพระยมก็คือท้าวเวสสุวรรณก็เลยมาที่นี่ก็น่าจะได้ครบ
ดาวว่ามันเป็นความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเราเขาเรียกว่าอะไรอะได้ขวัญและกำลังใจ พอได้มาไหว้ได้มาบอก ความตั้งใจจุดประสงค์ในการทำละครเวทีเรื่องนี้อะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออต่อไปอะมันจะต้องมีแต่เรื่องดีๆแน่ๆเลย
<laughs>
ต้องบอกงี้ครับว่าในเรื่องของพิศวาสเนี่ย คุณลุงบนเนี่ย ก็เป็นตัวละครที่ถูกสร้างมาจากบุคคลท่านหนึ่ง ชื่อคุณบัว เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยู่ที่สถานที่จริงก็คือ เป็นเจดีย์ของคุณบัวจริงๆเรียกได้ว่ามาขออนุญาตแล้วก็มา เติม พลังในการที่เราจะเล่าเรื่องนะครับผมและนำเสนอเรื่องราวที่ มีเจตนาที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้รู้สึกดีมากครับรู้สึกดีมากเพราะ
ขอให้ทุกๆอย่างดำเนินไปได้ด้วยดีราบรื่นนะครับปราศจากอุปสรรคแล้วก็ละครเป็นที่ชื่นชอบของคนดูทุกคนครับ
โอ้โหบรรยากาศสวยงามนะคะของวัดกษัตราธิราชวรวิหารนั่นเองที่อยุธยา
อืมสวยงามสวยงาม
ยิ่งใหญ่มากๆคุณผู้ชมแล้วเร็วๆนี้นะคะอย่าลืมค่ะได้ชมกันอย่างแน่นอนสำหรับพิษวาท เดอะมิวสิคัล นะคะเตรียมเปิดม่านการแสดงค่ะ 14 มิถุนายนไปจนถึง 9 กรกฎาคมนี้นะคะบอกเลยว่ารอบ presale ที่ผ่านมา
ครับ
โอ้โหคนแห่กันซื้อเยอะมาก
บางรอบเต็มไปแล้วนะฮะตอนนี้
ใช่เพราะฉะนั้นคุณคะรีบๆนะคะเดี๋ยวพอถึงเวลาจริงปั๊บพอมันใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวจะไม่ทัน
รอบที่คุณอยากได้อยากดูที่นั่งที่คุณอยากนั่งเนี่ยมันหายไปก่อนนะ
ใช่
รีบจองนะครับเพราะตอนนี้เปิดให้ซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ